โอ้คนจะจัดเป็นสองแถวเด้อ สองสายกันสายเดียวคือสินั่นแล้ว ได้เวลาแน่ เฮ็ดจังไดคนสิได้บุญบ่ คนเพิ่งเว้ายากแท้เนาะ สิไปแหย่กันใส่บาตรล้มใส่พระนี่นะ แทนที่สิได้บุญก็ได้บาปเด้ กันว่ามาวัดทำบุญก็ ยามการยามงานก็ฮู้จักว่างานหลายจังซี่ก็นั่งหลับตาเบิ่งลมเข้าลมออกก็ถือว่าดีก็ญาติกันใส่บาตรนั่นติ ใส่ไปแล้วเพิ่นก็เทออกหมดเด้ นี่คือนี่แหละกันคนบ่มีปัญญาเฮ็ดหยังมีแต่ชอบยุ่งกันเรื่องยุ่งวุ่นวายก็ชอบเฮ็ด เดี๋ยวนี้ก็ไอ้ กันปิดบ่ตายหลวงปู่ก็พ่อปิดอยู่ปิดดังก็ได้ นี่ก็ปิดไว้ก็ตายคือเก่า เฮ็ดหยังเลยเป็นระเบียบไปทั้งนั้นเฮ็ดให้คนใจดำอำมหิต ปิดหน้าปิดตาเรากูอยากปล้นก็ปล้นกูอยากกี้ก็กี้กันตัวไปอยากฉวยโอกาสวิ่งเล่ากันภาษาบ้านเฮา เห็นเขาใส่ท้องใหญ่ๆขี่รถมาใส่ดึงซากกันตัวไป ไม่ผู้ใดล่ะฮะ บ่จักแล้วเขาปิดแนว เฮ็ดแนวให้เขาใจดำอำมหิตไปแล้ว เมืองไทยเมืองพุทธก็สอนก็เจ้า นั่งเบิ่งลมหายใจเขาออกตัว บุญย่อมรักษาผู้ทำบุญ ไม่ให้ตกทุกข์ได้ยากไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย นั่น มันสิเว้าก็ได้กันเห็นบุญเห็นบุญเห็นใจใจบ่เก็บบ่ป่วยเด้ หรือใจผู้ใดป่วย ก็มาปิดไว้มันปิดอยู่ว่าสังขารร่างกายของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ ก็ปิดหยังเราบ่ให้เฒ่าบ่ให้แก่เจ็บไข้ได้ป่วย นะ มันไปถามอยู่หีบนะยามไปเผาศพอ่ะ มีปัญหาเนี่ยได้ก็เกิดสติปัญญาถามมึงได้ไหมเจ้าเพียงบ่ลุกเจ้าเพียงบ่ติง อ้อใจบ่มีใจ ใจบ่มีแล้วก็พอบ่มีลมใจก็หนีต้นตัว ไปหาปิดโอ้ยกี่ไร่ปวดเว้ย ญาติโยมของพระเทศหลวงปู่ฟังอยู่ก็น้อยพร้อมสิไปแล้วก็น้อยบ่ยานดอกว่า แน่เขาคือว่าได้เขาว่าแล้วเขาเฮ็ดได้สำเร็จแล้วก็บ่ใครใส่ ปิดไว้คือหมู่ซ้ำ เห็นไปแห้งเราโลกเลย ซึ่งมันวุ่นวายหลายซะ นั่นว่าเหตุบุญก็เคล็ดนั่งสมาธิภาวนาเคล็ดอิ่มใจแล้วไปเมื่อใดบ่เดือดร้อน อันนี้ก็บ่อยากไปถ้าเอาธรรมะละเอียดแปลว่าผิดธรรมเด่น พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ให้บังคับไว้ บ่ให้บังคับไปบ่ให้บังคับอยู่ รู้จักบ่ บังคับไปคือจังไดโอ้ยกูบ่แม่น ร่างกายก้อนนี้บ่แม่นของกูหรอกกูไปโดดน้ำตายผูกคอตาย นี่ไปบังคับไปเด้ เพราะท่านถึงเวลาก็บังคับไปบังคับให้อยู่แบ่งไว้ปันไว้รักษาไว้รักษาไว้ บ่ให้ตาย บ่ให้แก่บ่ให้แก่ ถ้าไว้ข้าวเดียวทั้งหนึ่งดำทั้งหนึ่งขาว อยู่ด้วยความหลอกลวงปีนป้อนตนเองเนี่ยความลับไม่มีในโลกนะ เมื่อกี้ก็สวดแล้วว่าให้สวดหลายดอก สวดหลายคือเก่าอยากให้เฮ็ดอยากให้ทำอยากให้ปฏิบัติ อันบ่อยากยุ่งก็นั่งหลับตา ผู้อยากใส่ก็ใส่ไปซะ วุ่นวายก็จะวุ่นวายไปซะตัว ยังว่าจะมาทำบุญให้สงบนิ่งสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ในของภายในวัดนี่ได้อยู่ตัวจักสมงหนึ่ง นั่นเรียกว่าวัดทำบุญนี่ ไปหาแย่งสิ่งแย่งของญาติใส่บาตรญาติถวายของ พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ง่ายคืออย่างนี้ รับบิณฑบาตรับของเคี้ยวของฉันยินดีเฉพาะในบาตรได้ใส่บาตรเท่าไหนเอากินดีแค่นั้นเนี่ย นั่น บ่ผิดธรรมบ่ผิดเป็นในบ่ได้เถียงกันบ่ได้วุ่นวายซ้ำ ผู้ใดไปเครียดให้พระว่าบ่ได้ใส่บาตรก็บาปอีกตัวก็เพิ่นเอาพอดีไปบังคับเพิ่นเอาหยัง เมื่อกี้เขาเอาปลามาถวาย ตัวละ50 กิโล เอามาใส่ก็ได้แล้วแต่ เขาลามไว้ ถ้าขาย โอ้เห็นแต่ว่าลามงัวลามควายเห็นรถลามป่าตัวนี้ว่าซั่นดอก มาต่อให้อายุหลวงปู่ไถ่ชีวิตเขาพะนะว่าดีว่าซั่นดอก ป่าก็สิบ่ได้ตาย ว่าบึกมา หามลงตั้งแต่ตีสี่ ว่าสวยมากหลวงปู่สิบ่ได้อยู่สิยากว่าเอาลงเลยเอามาเราลงเลยว่าซั่นดอกคนที่เห็นว่าซั่นดอก หามสองหามสองก็เราเล่นน้ำตั้งแต่ตี สามกว่าผู้เอามาส่ง ผู้ใดจากต่อก็เขาน้ำตู้มันแล้ว เขาจะมาอีกบัดนี้ว่าอยากได้ตัวละ100ว่าซั่นดอก อันนี้ตัว50หนึ่งหามสองอันตัวละ100ต้องหามสี่ได้หลวงปู่ว่าซั่น ต้องไปหาบนเขาลามไว้วันนี้ ไม่ลามจังไหนเอากระปูหางมันแล้วว่าซั่น โอ้เป็นจังซั่นตัวจุ่มนี่ ตัวใหญ่ตัวโตหลายก็บ่หาจับยากหลายก็ติลามไว้ตัว บอกเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าทำนะ ว่าฮ้อนไปไหนหรอกมันสุดท้ายแล้วคนมีแต่จมบอกโอ้ยวัดพระกรุงนี่จักว่าเฝ้าไปหยังผลว่า น้ำการน้ำงานก็สวยๆในจักน้อยก็ได้ดอกก็ว่า สวยอยู่มันนี่ก็ได้ นี่เห็นคนหลายแน่อยากเว่าให้ฟังแน่เข้าศาลาแล้วโดยเฉพาะ ไม่ได้ขบสันได้กินข้าวกินน้ำแล้วเอื้อนหากับท่านได้บัดนี้ ได้ของเต็มตาแล้วก็มิดจีดีแหละ เบรกไว้บ่ฟังนี่ยังบ่ทันได้ยังก็เลยอยู่ซื่อๆเด้ อยากให้เว้าอยากให้เข้าใจอย่าเอามาดอกไม้พวงมาลัย ให้นิ้วมือมากราบงามๆตัวยังรับผ้าบาทอิมินาสกาเลนะ นั่นได้บูชาด้วยการกราบไหว้ว่าเป็นบูชาด้วยการเอาดอกไม้ธูปเทียนมีคนฝากมาหลายคนอยู่บางแห่งก็มีพระคนฝากมาห้อยพระกับพระโยมหลงปะนั่นติว่าท่านดอก เอามาสะสมไปสะสมมากก็ดิเอาไปมากกับ โอ้ มูลสารหลวงปู่คือดีแต่เหรอ นั่นเห็นว่าล่ะวะ ทำให้ใจคนไปทางปุ่นนี่บัด เอาไปตากแห้งดีๆผสมก้นบาทเด้อว่าดิ อัดออกมาเอาไปแล้วบัดทั้งหลง จังไงมีสติจังไงมีปัญญาจังไงเข้าใจคำว่าไปวัดทำบุญจังไรจังจิตสงบสุขกันไหม มันไปวุ่นวาย ว่ามันไปทำบุญเด้ ธรรมะเราได้